ที่นครนายกผู้สื่อข่าวได้รายงานว่ามีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านคือสุนัขและห่านทำตัวเป็นคู่ซี้เหมือนกับลูกพี่ลูกน้องกันถึงขนาดสุนัขไปไหนห่านขอตามไปเฝ้าดูและอารักขาไม่ห่างสายตาจากนั้นได้ลงพื้นที่ไปดูเจ้าสองตัวนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหมู่ที่แปดตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีและได้พบกับเจ้าสุนัขและเจ้าห่านที่กำลังเดินตามกันไปแบบสุนัขไปไหนห่านขอไปด้วยต่อมาไปพบกับนางนงนาฏอายุเจ็ดสิบปีเจ้าของสัตว์เลี้ยงทั้งสุนัขและห่านเล่าว่าได้นำทั้งสองตัวมาเลี้ยงพร้อมกันสุนัขนั้นชื่อว่าเจ้านาคส่วนห่านนั้นไม่ได้ตั้งชื่อเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้ขังตอนนี้ทั้งคู่อายุได้ประมาณสองปีเศษทั้งสองตัวรักกันมากเจ้านาคเป็นสุนัขนิสัยดีไม่ดุใครจะมาหากระดิกหางให้แต่เจ้าห่านนั้นไม่ได้
อ๋อเลี้ยงห่านของหมาฮะเวลาหมาไปไหนก็จะต้องเดินตามมันไป
ใครเข้าใกล้เจ้านาคก็จะไล่จิกเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเพราะเกิดมาไม่เคยเห็นเหมือนกันเวลาสุนัขเดินไปไหนห่านก็จะเดินตามแต่ถ้าใครมารังแกเจ้านาคหรือเข้าใกล้ก็จะไล่จิก
เออต้องอยู่ด้วยกัน หมาอยู่ไหนก็ห่านแค่อยู่นั่นเหรอ เออ คู่รักต่างสายพันธุ์
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นอะไรก็ตามเปรียบเสมือนกับเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์หรือเปรียบเสมือนกับเจ้านายลูกน้องก็ว่าได้จากนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้ทดลองทดสอบดูว่าเจ้าห่านจะหวงเจ้านาคจริงหรือไม่จึงแกล้งเรียกเจ้านาคพอเจ้านาคเดินมาหาหรือกระดิกหางให้เท่านั้นเจ้าห่านก็ไล่จิกถือว่าเป็นความน่ารักของสัตว์ทั้งสองตัวนี้ซึ่งกลายเป็นเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์สุนัขกับห่าน
กินหญ้าได้อ่ะเออ
จะจะจะ
อืม
ป้าครับไอ้ห่านตัวเนี้ยมันชื่ออะไรครับ
ชื่อไอ้จิ๊บ
แล้วหมาชื่อ
หมาชื่อเจ้านาค
จะมาแล้วมันรู้จักกันมานานหรือยังป้า
อืม
มันมาอยู่กันมารู้จักกันทีเนี้ย
อ๋อรู้จักกันที่นี่
อ่าโดยแรกตอนแรกไอ้ไอ้จิ๊บมันอยู่แปดริ้ว
อืม
อืม
แล้วพอเอามาเลี้ยงนี่หมามันนี้มันก็ไม่รังแกนะมันก็ไม่กัด
อ๋อ แล้ว
แล้วมันมีความสัมพันธ์กันยังไงครับระหว่างหมากับห่าน
มันเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
อืม
หมาไปไหนอะห่านไปตาม
อืมจะต้องอยู่กันนี้ตลอดทุกวัน
อืม
ทุกวัน
และใครเข้าใกล้หมาได้ไหมป้า
ไม่ได้ห่วงหมา
ของหมาเลย
หมาไปไล่กัดกันตรงนู้นมันก็วิ่งตามเข้าไป
อืม
อืม
อ่า
ไปช่วยพวก
ไปช่วยพวก
เออ
หมาไปถึงพวกหมากลับและตัวเองเหนื่อยกลับมาอีก